โอ้ น้ำล้นพอดีครับ เช้านะครับ เอาน้ำไปส่งที่สวน ไอ้เจ้าของโฟกช็อปนะครับ สองเที่ยวนะครับ น้ำล้นพอดีเลยครับโอ้ เอา อิม มันมันน้อยปะ มึงเอาปะล่ะ ของกูเนี่ย อ๋อ เออ กูติดขี้เกามันอยู่อ่ะ สองร้อย <laughs> บอกติดมันก็ได้ โอ้ย ไม่ใช่ ฮะ
แกมาแกมาหลานนึกบอก
จักมาน้อยมาไล่
จ้องบุหรี่ห้ามนะราคาเดียวไอ้ไอ้ไอ้ลึกนะ
โอ้ย
แกงไปเอานิ้วบุ้งเดียวก็เจ้านะไอ้ห้าหูนะ
เอาไปเอาเก่งปะจอยข้างใดก็
โอ้
กูก็ลงไปเก่งปะจอยเอาอยู่ตายเลยก็ห้าก็ไม่เห็นวะ
อ๋อหาไปเอาของเมื่อวานนะ
ไปคนเดียว อยู่ดีๆก็โหหมาเนาะ
เออเนี่ยเอาบุ้งเดียวก็ว่าเก่าเนี่ย
ดิ เอาไอ้ไม่ให้กูพกให้กูมาหากูยังไม่ได้หัวห้ามให้นะ
อยากเฮ้ย เอากับไอ้นี้เนี่ยดูทีไอ้ด่างก็จะ ดูทีสลึกไม่ได้ก่อน
เนี่ยกูยังไม่ได้หัวห้ามให้เลยเด้ เอาอุ้ย ให้ฮอตสดอยู่เลย
เอา
<laughs> น้ำไปส่งเจ๊แดงกันด้วยไป สวนมะขามโฟกช็อป สวนมะขามเจ้าของโฟกช็อปนะครับ นี่ครับทางเข้าสวนแกนะครับ เลยหลังบ้านผมมาประมาณ สองร้อยเมตรครับ สองร้อยห้าสิบเมตรได้อยู่ เขาเรียกซอย อะไรไม่รู้นะครับนาหรืออะไรไม่รู้ครับแต่ผมเรียกซอยตรง ไอ้ ร้านข้าวโพดสีข้าวโพดครับ ตอนนั้นยังไม่มีรถดูดครับเขาเขาไอ้หักข้าวโพดแล้วก็เอามาสีตรงเนี้ยครับ เอาข้าวโพดมาสีครับ เนี่ยครับ มาเข้าซอยตรง เลยหลังบ้านผมมานะครับ สองร้อยห้าสิบเมตร นี่ครับ หลังนี้ก็เคยมาส่งอยู่นะครับ แต่ก่อนพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทำอยู่นี่นะครับตอนนี้แก่ๆแล้วเขา ลูกหลานไม่ให้มาครับให้ไปอยู่อยู่ที่บ้านครับ แกไปใช้ผม ตัดนั่นตัดนี่ตัดไม้ทำนั่นทำนี่ประจำนะครับพ่อใหญ่ทำ ไม่เคยผมไม่เคยขอไอ้ เงินแกหรือว่าค่าแรงแก แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ แกรู้ครับว่างานนี้สมควรให้ประมาณกี่บาทกี่บาทอย่างเงี้ยครับแกรู้ครับ ตามงานที่แกให้ทำครับแกเอาตังค์ให้นะครับ แต่ตอนนี้แกไปอยู่บ้านแล้วครับ นี่เป็นสวนแก ที่ผ่านมาเลยแกครับ ไม่รู้เขา ต่อไฟไว้ข้างนอก บ้านหรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมก็ ไปตั้งแต่ตอนเขากำลังสร้างไอ้ ตูบ หน้าสวนนะครับ ตะกี้พนักงานเติมน้ำไม่อยู่นะครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปน้ำล้นพอดี พนักงานเติมน้ำนะครับ ไปเกี่ยวหญ้าให้วัว ไปทุกเช้าเลยนะครับ หญ้าอะไรไม่รู้ครับน่าจะปลูกไว้ครับ แล้วก็เมื่อวานก่อนครับผมมาติดติดติดไฟให้ป้าเก๋นะครับไฟ โซลาร์เซลล์นะครับหลอดโซลาร์เซลล์สองหลอด แล้วคราวนี้ไปย้ายที่ครับเมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานก่อนไปย้ายที่ เห็นนี่ มีคนไปตัดหญ้าอยู่ครับสามคนผมก็ถามแกเอ้าจ้างเข้ามา ตัดหญ้าแกก็บอกเออ สามคน สวนแกนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็ถามเอ้า มีให้เอาหญ้าป่ะ หญ้าที่ตัดไปครับ ผมก็ถามแบบนี้ครับ แกก็บอกโอ้ย มันมาตัด แล้วก็เอาหญ้าหอมเอาไปให้งัว <laughs> มันเอาไปให้งัวด้วยครับเขาไปให้งัวพอดีครับแม่ ผมก็ ถ้าไม่เอานี่ผมจะให้ ไอ้คนนี่ พนักงานเติมน้ำเลี้ยงวัวมาเอาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวนี้ตัดหญ้าก็เอาหญ้าไปด้วยนะครับไม่ใช่เอาไปทิ้งนะครับเอาไปให้วัวครับ แม่ ใกล้ถึงแล้วครับ เลี้ยวขวาไปนี่ครับ นี่น่าจะเป็น ป้านงนะครับที่ผมมาให้สวนวันนั้นน่ะ <laughs> เนี่ยครับสี่ถึงสี่แยกตรงนี้ครับ เลี้ยวขวาไปก็สวน สวนสวนพี่แกนะครับ ถ้าตรงไปก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม นำสุขเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงตำแหน่งศูนย์ปฏิบัติธรรมนำสุขเย็นนะครับไม่รู้ YouTube มีเปล่าไม่รู้ แล้วก็สวนลุงคอยก็ตรงไปเนี่ยครับตะกี้ครับ เดี๋ยวดูรถนะครับ เนี่ยครับสวนเจ๊ สวนเจ๊แดงนะครับ นี่ครับที่มีกังหันลมครับเห็นไหมครับ ที่กี่ไร่ไม่รู้สิบห้าไร่หรือไงไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจครับ ต้องไปถามกรมที่ดินก่อน <laughs> หาเจ้าของสวนครับ นะครับที่มีกังหันกังหันลมหมุนติ้วๆอยู่นะครับเนี่ยครับหมุนติ้วๆอยู่นั่นนะ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ถึงนี่ครับ เนี่ยครับที่มีกังหันลมหมุนติ้วๆอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องลงไปเปิดประตูเองหรือว่าใครอยู่ไม่รู้ เอาของยีวะ อ่ะ ไฟก็เลยต่อแล้วเว้ยลุง
ฮะ
ไฟนะมีแล้ว
อืม
มีดูดกันใส่ลุมนั่นนะโอ้โหหมุนมันสูง เอ้าหาไม่ไหว โอ้ เอามีคุ้มหมดดิ เอาไว้ให้ก็ได้เขามีต่ออยู่อ๋อเจ้าตรงมาเสียบนี้นี่วะ จักนิ้วนะ นิ้วนิ้วนิ้วเดียวเอ้ย เลยอ่ะ
อืม
อ้าวโอ้ยโอ้ยก็ได้
โอ้ย
<laughs> โอ้เย็นจังวะ ฮาเลยนะ เย็นฝนที่ตกเลย <laughs> จักไรนะลุงสิบห้า
หาอะไร มันก็คือหาดีอะสิบสี่ไร่กว่า
สิบ สิบสี่
เออธรรมดาก็สิบห้าไร่เนาะ แล้วมันนี่มันมีทางผ่านแล้วก็ของเมือง
ไหน
เนี่ยของเมืองอ่ะ
อ๋อเนี่ย
อ่ะ
เอาเข้ามานับดิของแม่งนะ
ฮะ
เข้ามานับดิ
เป็นของสาธารณะล่ะ
เอามีฮานนี่หอมดิ
เออ
มาจากไหน
มาจากห้วยม่วง
เอออ๋อ อ๋อฮานไปเนี้ย
เออหานไปนี้ไปห้านา นายกเชยคุณนะ
อืม เอาแปลว่ายังไม่ได้เฮ็ดนั้นเฮีย เมี่ยงปูนเฮีย
เออ เมี่ยงดินเมี่ยงตรงนั้นอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวต่อไปเขาก็เฮ็ด
เออเฮ็ดในหังหัวหุ่นเฮ็ดเฮ็ดมาแล้ว
เออเฮ็ดรอไปแล้ว
เออ
ก็ดีเนาะ
ทีแรกก็เป็นนาเนาะนะ
เอา แล้วมันนี้ได้แบ่งเป็นซ่องล็อกบ่วะเนี่ย
<laughs>
ได้แบ่งเป็นสีนี้บ่ ซ่องสโนซ่องใบบ่
มัน มันซึ่งยัง
หรือว่าเป็นใบเดียวกัน
ตาก็ ตาก็ยังบ่รู้เรื่องอ่ะจักมันเฮ็ดเท่าใด
ให้ไปแยกก็ต้องไปแจ้งเขาเด้อเพราะว่ามีนี่ตัดหานนะ
อืม อืมต้องผู้นั้นน้องผู้นั้นมันเฮ็ดซะ
ค่อยว่า ค่อยว่าเอาไปไปแยกดีกว่าถ้ามันมีตัดนะจะว่าบ่
อืม
แล้วมันนี้อันนั้นก็มาประกบกันมันก็ได้อยู่
อืม
เฮ้เนาะต้องแยก ท่านมี
กัน
ท่านมีตัดซะเนี่ย โอ้ผมนั้นก็เอาไปขึ้นห้างนั้นเนี่ย ซุ่งมาซุ่ง
ไอ้รถเข้ามาส่งเข้าขึ้นห้างคุณเอาไว้ใต้ห้าง
แต่มันนี่
เต็มแล้วก็มาใส่
บ่บ่มีไฟเฮียเอา
อืม
ผมนั้นนะ
ฮะ
ที่เขาเอามาให้นะ
อุ้ยมีแล้ว
บ่เขาคีบแบตเอา บ่เบิ่งก็
ไฟมีไฟมาแล้ว
เฮ้อ๋ออันนี้เฮ็ดอยู่นะบ่
เออ
เฮ็ดบานอยู่นะ
เออ ไฟมันเข้าตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าฮิ
เออเออ
เอาไฟเข้านะ
ถ้าใส่คีบเบ็ดโอ้มันใช้แห่งดันไล่เอา
อืม
กว่ามันอีขึ้นนะ
อ้าวเอ๊ะไอ้ตัวนี้มันก็มีคลี
เอาเสียบเลย
เรียบแล้ว
ปักตี มาออกดิ ดักกี่ร้อยนะ มาลุง
เนี่ย เป็นมันยังมัน
เดี๋ยว
เยี่ยง เยี่ยง ปื๊ดป๊อกป๊อก
จุ่มน้ำตลอดเนาะ
อืม
เนี่ยไปขาที่ปะนะ